ทำไมคุณถึงต้องเลือกผลิตภัณฑ์จาก Baby Hills ข้อแรกมาตรฐานความปลอดภัยสูงสุด
เพราะ ทุกผลิตภัณฑ์
ของ Baby Hills ผ่านการทดสอบและรับรองมาตรฐานความปลอดภัยเพื่อให้พ่อแม่มั่นใจว่าใช้งานได้อย่างปลอดภัยในทุกๆวัน 2.
ภัย วัน
คำนึงถึงความสะดวกสบายของลูกน้อยคาร์ซีทที่ออกแบบมาเพื่อความปลอดภัยในทุกการเดินทางไปจนถึงเครื่องนอนที่ช่วยให้ลูกหลับสบาย
จาก
3. วัสดุที่อ่อนโยนและปลอดภัยเราเลือกใช้วัสดุที่ปลอดภัยและอ่อนโยนต่อผิวของลูกน้อย
ภัย
เพื่อให้ลูกของคุณได้รับการดูแลจากสิ่งที่ดีที่สุด 4.
สุด
ใช้งานได้ยาวนานและทนทานผลิตภัณฑ์ของ
ทาน
Baby Hills ถูกออกแบบมาเพื่อให้มีความทนทานและใช้งานได้ยาวนานแม้ผ่านการใช้งานหนักในชีวิตประจำวัน
นาน
ไม่ว่าจะเป็นคาร์ซีทที่สามารถใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงช่วงวัยที่ลูกน้อยเติบโต
วัน
หรือเครื่องนอนที่คงความนุ่มและสบายแม้จะผ่านการซักหลายครั้งและ
โต และ
5. การออกแบบที่ทันสมัย ทุกผลิตภัณฑ์ของ Baby Hills ไม่เพียงแค่ปลอดภัยแต่ยังมาพร้อมกับดีไซน์ที่ทันสมัย
ภัย
และดูแลลูกน้อยอย่างมีสไตล์ เพราะความปลอดภัยของลูกน้อยสำคัญที่สุด Baby Hills จึงมั่นใจได้ว่าทุกผลิตภัณฑ์ของเราจะดูแลลูกน้อยอย่างดีที่สุด สามารถเข้ามาทดลองและสัมผัสสินค้าจริงได้แล้ววันนี้ที่ Baby Hills ทั้ง 3 สาขานี้เลยค่ะ